อ๋อมีความสุขมากฮะกับกับสามีนะฮะแล้วก็นอกจากความรักของสามีที่มีความสุขแล้วนะฮะหลานๆนะฮะก็โตกันหมดแล้วนะฮะตอนนี้ก็จะมีหลานตั้งแต่อายุปกป้องนี่ก็จะเล็กสุดสองขวบนะฮะจนถึงเอ่อสิบแปดขวบนะฮะซึ่งทางแขกับสามีเนี่ยได้มีความสุขที่สุดนะฮะได้ในการที่ได้แบ่งปันเรื่องเกี่ยวกับ แอล จี บี ที คิว นะฮะให้เด็กๆพวกนี้ได้เข้าใจแล้วก็ได้เขาเรียกว่าทำหน้าที่ของเราเองนะฮะในการแสดงความรักต่อเขาเพราะฉะนั้นความรักของแขถ้าคนจะถามมันไม่ใช่แค่คนสองคนนะฮะมันเป็นครอบครัวฮะมันมันมันใหญ่มาก <laughs> แล้วก็เป็นครอบครัวแล้วก็เราทุกคนก็ได้เข้าใจแล้วก็มีความสุขนะฮะกับตรงนี้ดีแล้วก็ภูมิใจมากๆนะที่หลานๆทุกคนนะที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ แอล จี บี ที คิว พลัส เนี่ยเวลาเข้าไปใช้ชีวิตข้างนอกเขาได้รู้จักเรียนรู้แล้วก็ให้เกียรติคนรอบข้างมากขึ้นเขาได้ให้เกียรติคนที่แตกต่าง จากเอ่อเขาเรียกว่าคนที่เขาเรียกว่าแตกต่างจากตัวเขาเองครับ
สำหรับเขื่อนนะครับเขื่อนเห็นเสื้อผ้าเป็นผ้าชิ้นชิ้นหนึ่งที่เขาบังเอิญตัดเป็นหรือตั้งใจตัดเป็นทรงนี้สีนี้แบบนี้ครับผมเพราะฉะนั้นเวลาเขื่อนเลือกเสื้อผ้าเขื่อนเห็นเสื้อผ้าวัตถุจริงๆครับเพราะสำหรับเขื่อนแล้วเสื้อผ้าเขาไม่ได้มี autonomy เสื้อผ้าเขาไม่ได้มีความคิดเพราะฉะนั้นสำหรับเขื่อนเสื้อผ้าไม่มีเพศครับผมเพราะฉะนั้นถ้าใส่กระโปรงใส่กางเกงใส่สูทเขื่อนเป็นคนแต่งตัวแบบให้เกียรติความรู้สึกตัวเองค่ะอันนั้นก็เป็นสไตล์ของเขื่อนค่ะร่างกายของฉันฉันเลือกเองนะครับก็เหมือนเขื่อนเลยอยากใส่กระโปรงสั้นแต่ว่าไม่โกนขนขาอยากเอ่อไว้ขนใต้แขนก็คือเป็น my body my choice ร่างกายของฉันฉันเลือกเองนะคะ